หาแม่ก่อน แม่อยู่ไหน อันนี้ดูร้าย มาสวนนกเพื่อมาดู
ปลา
ทำไมอะคะทริปนี้มันต้องมีน้ำตาเหรอร้องไห้ทำไม เป็นอะไร แค่ลืมกระเป๋าเว้ย
กระเป๋าไม่ได้หาย
กับหนึ่งกระเป๋าไม่ได้หายข้อสองเราเพิ่งออกจากบ้านไปไม่ถึง5 นาทีเลย เราจะเครียดอะไรเราไม่ได้ต้องเครียดเรื่องเรามันไม่ได้มีเรื่องอะไรซับซ้อน พอถ้าไปถึงนู่นแล้วอะแล้วแม่ไม่มีกระเป๋าตังค์อะ
อันนี้เครียดปะ
อันนั้นเครียดกว่าเลยเพราะว่าภาพรวมแล้วคือไม่รู้ใครจ่ายค่าน้ำมันเราอย่าโทษตัวเองเดี๋ยวชีวิตเราก่อนที่เราจะโทษตัวเองเราลองโทษคนอื่นก่อน อารมณ์ดีแล้วคนเก่งคนเก่งเขาอารมณ์ดีได้เมื่อกี้ลูกสอนว่าอะไรคะอาทิตย์สิคะทำยังไงคนเก่ง
ทำไงวะ
เลือกสักคนหนึ่งใคร ส่งหาพี่ปาซึ่งอะไรพี่ปานั่งอยู่ข้างหน้า เดชบุญ อ่ะปึ๊บกด
จะไปไหนยะ
นี่ปึ๊บ อันนั้นแน่ นี่
เรียบร้อย
ไม่ต้องพิมพ์ ให้กู
เมื่อย
ให้แบบว่า ระบบพิมพ์ให้เก่งไหมคะเก่งสุดๆไปเลยใครอีกใครอีกลองดูอันนี้ส่งหาใครส่งหาลาลูกแนนอ่ะไหนลองทำติกะทำยังไงกะไหนสาธิตให้คุณผู้ชมดู
แกง ตื่นยัง ยังไม่ตื่นหรอกป่านเนี่ย
นี่ นี่เออเป็นไง กดโต๊ะตีคนเก่ง
บ้านมากี่โมงวะ
สุดๆโอ้ดูนี่เทคโนโลยีเขาเต็มไปหมดนี่
เท่าไหร่วะ
อารมณ์ดีแล้ว
3 โมง
เหนื่อยวะ
3 โมง 2 โมง
นับเวลาหลานอยู่ตุรกี ถอยไป4 ชั่วโมงมันยังไม่ตื่นหรอก
ตีห้าครึ่ง6 โมงอ่ะ
มันยังไม่ตื่นหรอกปันเนี่ย
ตี 5 6 โมงอ่ะ
Mirror lights like a city at night. Click, click, pose, yeah, the angle's just right.
หลง รักคนชัยนาท
Glossed up
หลงรักสวนนกจ้ะขอโทษที
ก็บอกก็หลงรัก
บัตรได้หนังสือเหรอ
ไม่ใช่
Is off, but I'm still shining. No rewind, this is perfect timing. Glow up, glow up, I can't dim my shine. Snap that frame, I'm feeling divine. Glow up, glow up, it's my time. World's my runway, Watch me climb.
ถึงแล้วค่ะ สวนนกชัยนาท ปั๊ม เอาคือเราต้องทำกิจกรรมก่อน
เร็วเร็วเร็ว
กิจกรรมคือ ถ่ายรูป
ทำไม
แกบ้าบอมาก อ่ะลองดู
เดี๋ยวสิ
ว่ะ เดี๋ยวทางร้านเลือกให้ อ่ะ ไปดูไหม
ไปขึ้นรถไฟได้ไหม
หรือว่าไป โอเคได้ค่ะ ก็คือเดี๋ยวมาดูตอนออกใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ
ไม่มีรถไฟขึ้น
งงมาก
หารถไฟ
ว่าเราต้องมาที่นี่ทำไม
มาเสียตังค์
แต่เรา มาแล้วก็คือยังไงคะ
หลงสิคะ
มาแล้วก็คือเสียตังค่ะ เพราะว่าอะไร คนอยากมาเขาอายุเกิน70
เขามีรถไฟให้นั่งเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเกิน70แล้วเขามาฟรีนะคะ ขอโทษทีนี่ นี่เขามาฟรีนะคะ
เขามีทุกวัน
คนนี้เขาได้ฟรีแต่เขาอยากมาค่ะ
ไม่เสียตังค่ะ
ไม่เสียตังค์ด้วย ทำไมอยากมานี่อ่ะ
เอาก็มาชัยนาทแล้วก็มาสวนนกไงเขาในสวนนกชัยนาท ก็เลยก็มาชัยนาทแล้วก็มาสวนนกซะเลย
ไม่จำเป็นอ่ะ ไปที่อื่นก็ได้
ไปที่ไหนจ๊ะ มาชัยนาทแล้วก็มาสวนนกเขาสิจ๊ะ
ไปค่ะ ขึ้นรถค่ะ ไปชมเมืองชมนกค่ะ แอนนาขึ้นก่อนนะคะ เราระวังขึ้นให้ได้ไหม
ก่อนนะ
อึ๊บ เก่งมาก เก่งสุดๆ ป่ะ
ดูนกนะครับ เข้าด้านในแถบนี้เลยนะครับโซนดูนกนะครับ
ถ้าเดินดูนกก็เข้าข้างใน
นี่ ป้าเขาให้
ตอนนี้นกเราจะดูได้โซนเดียวคือศูนย์รวมนกนานาชาตินะครับ อยู่โซนด้านนี้
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้กรงนกใหญ่เขาปิดปรับปรุงด้านในใหม่นะครับ เดี๋ยวรถเราจะพาวนรอบนะครับ ดูสถานที่เที่ยวแล้วเราก็จะส่งที่อควาเรียมพันธุ์ปลาน้ำจืด
ค่ะ อควาเรียมพันธุ์ปลาน้ำจืดนี่
เจอจะต้องเดินเข้าด้านในเลย เข้ามาด้านในชมฟรีทุกจุดนะครับ ยกเว้นสวนน้ำที่จะเสียค่าเข้า
เห็นไหมเห็นไหม
นะครับ
เห็นไหม
ถ้าเสียสวนน้ำจะเสียค่าเข้านะครับคนละ 30 บาทนะครับ
เออ
ถ้าเราจะเล่นน้ำ
ค่ะ เล่นมีเล่นน้ำด้วยเหรอคะ
เล่นตรงนี้ไม่ได้เหรอคะ
ใช่ครับ จุดนี้เป็นจุดให้อาหารปลานะครับอยู่โซนด้านนี้
เนี่ยป้า
ด้านหน้าซ้ายนะครับทีนี้
ไม่นกยูง
นะครับ ด้านหน้าซ้าย
อะไร
นกยูง
นี้จะเป็นอควาเรียมพันธุ์ปลาน้ำจืด
นกยูงเหรอ
นกยูงหนู
นกยูงเราจะปล่อยแบบธรรมชาติมันก็จะเดินไปทั่วเลย
อ๋อแล้วคือน้องไม่กลัวรถอะไรใดๆเลย
นะครับเดินแบบธรรมชาติเลย ไม่อะไรครับไม่
โอ้ตายเอ็นดู
นี่นะครับอควาเรียมอยู่ด้านนี้ รถเราจะมาส่งด้านนี้นะครับ
อือหือ
มาดูวิหารปลากันนู้นเป็นท้องฟ้าจำลอง
อืม
นะครับนั่นจะเกี่ยววิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์นะครับ ส่วนด้านซ้ายก็อันนี้ก็จะเป็นรูป นกที่ทำด้วยฟางข้าวนะครับเป็นจุดถ่ายรูปเป็นนกที่ทำด้วยฟางข้าวเพราะว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีจังหวัดชัยนาทเราจะมีงานประกวดหุ่นฟางนกที่เอาฟางข้าวมาทำประกวดกันนะครับอยู่โซนด้านซ้ายมือนะครับ
ค่ะ โอ้
โซนด้านหน้าจะเป็นสวนน้ำนะครับ
ตรงนี้เหรอ
ด้านหน้าจะเป็นสวนน้ำเนี่ยครับจุดนี้ถ้าเราจะเล่นน้ำเราก็จะเสียค่าเข้าคนละ30
อ๋อ
บาทแล้วเขาก็จะมีชุดให้เช่ามีศูนย์อาหารอยู่ด้านในพร้อมเลย
อ๋อ อ๋อ
สวนน้ำเราจะปิดทุกวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ไข่นกครับโดมด้านหน้าซ้ายนี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ไข่นกนี้เปิดประตูเข้าได้เลย ตามตัวอาคารนะครับ จะเป็นห้องแอร์ทุกจุดนะครับ ตามตัวอาคารจะเป็นห้องแอร์ทุกจุดเปิดประตูเข้าได้เลย
อืม
จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านในทุกจุดนะครับ
อืม
เดี๋ยวด้านบนเขาจะเป็นจุดชมวิวนั่นจะเป็นวิหารหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า วัดท่านจะอยู่อำเภอวัดสิงห์อีกนั้นท่านเป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดชัยนาทแล้วก็จะเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพร
อืม อ
วัดท่านืก็จะห่างจากนี้ไปประมาณ15
ม
กิโล
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราทุกท่านมาปฏิบัติฐานไว้ที่นี่เผื่อท่านใดไม่ได้ไปที่วัดก็สามารถกราบไหว้ได้
อืม อืม
นะครับ ขวามือจะมีสะพานเดินเข้าไปถ่ายรูป นะครับจะมีสะพานเดินเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับอยู่โซนด้านขวามือ เดี๋ยวโซนด้านหน้าจะเป็นตำหนักเจ้าแม่กวนอิมนั้นสามารถเข้าไปกราบไหว้ได้ไปขอพรจากตำหนักเจ้าแม่กวนอิม นะครับแล้วก็จะมีน้ำ12กษัตริย์ล้อมรอบท่านเกิดราศีไหนก็ไปกราบไหว้ราศีนั้นนะครับอยู่โซนด้านนี้
อื ม
โซนด้านหน้าซ้ายนี่จะเป็นโซนของหน้าผานะครับหน้าผาน้ำตกจำลองทีนี้เราสร้างไว้เพื่อป้องกันดินพังทลายนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าเขานี่เป็นเขาดินลูกรังเวลาฝนตกมากๆมันจะเซาะพังหน้าดินลงมา เราเลยสร้างเป็นโซนของหน้าผาน้ำตกจำลองไว้เพื่อป้องกันดินพังทลายนะครับจุดนี้นะครับเวลาฝนตกมามันก็จะมาตามแนว
อืม อืม นี่
ก็ป้องกันดินทลายที่ใหญ่
น้ำที่เราสร้างไว้ แล้วก็เรามาลงตามจุดนี้นะครับสวนลมนก
อ๋อ คนชัยนาทชอบเลี้ยงนกเหรอคะ
ไม่อะครับ ไม่ที่จริงที่นี่ไม่มีนกเลยไม่เกี่ยวอะไรเลยแต่ว่าผู้ว่าเขาไปอะไรไปประเทศจุลงอะไรมา
<laughs> เหรอคะ เออ
ที่แล้วก็กลับมาก็มาทำสวนนกเลยตรงนี้สมัยก่อนเป็นหมู่บ้านทั้งหมดเลย
อ๋อ อา
แล้วเขาก็ย้ายหมู่บ้านไปไว้ข้างๆ
แล้วก็คือเหมือนเคลียร์พื้นที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอาไปไว้ข้างๆแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสวนนกเลย
อ๋อ
เลยก็ตกลงเขาตกลงว่าคนชัยนาทเข้าเที่ยวฟรี
อืม
ขอให้ยื่นบัตรประชาชนอย่างเดียว
อาคือแบบว่าถ้า
เข้าฟรีตลอด นะครับ
ทะเบียนบ้านอยู่ชัยนาทเข้าฟรี
ใช่ เข้าฟรีหมด
อา
ย้ายมาอยู่ไหม <laughs> ไม่ย้ายมา
<laughs> นักเรียนอะไรก็เข้าฟรีหมดทางโรงเรียนจะเข้ามาก็ไม่ต้องเสียค่านั่นแต่
อืม อา
ถ้าโรงเรียนอื่นทำหนังสือเข้ามาก็จะเสียครึ่งราคา
อ๋อโอเค
นะครับเป็นหมู่คณะมาถ้าทำหนังสือมาจะเสียครึ่งราคา นะครับจะเสียครึ่งราคา
นี่จ้ะ วึบ ฉันชอบมากที่ฉันถามว่าคนชัยนาทชอบเลี้ยงนกเหรอคะเหตุผลคืออ๋อไม่มีอะไรผู้ว่าไปดูงานมาที่จูล่ง
ปลาเสือพ่นน้ำ
<laughs> คือฉันน่ะเข้าใจว่าคนชัยนาทอะน่าจะแบบว่าเออพื้นเพคือคงชอบเลี้ยงนกเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์ปีกเขาก็เลยแบบเออยกสิ่งเนี้ยขึ้นมาทำเพื่อให้แบบว่าเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์เผาใจ อะไรคะ ปลา ซึ่งว่าซอฟต์พาวเวอร์เผาใจ เปล่าค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าผู้ว่าท่านไปดูงานที่จูล่งมา แล้วก็คือเขาทำ จะแสดงนก เขาก็เลยมาทำสวนสาธารณะที่มีนกมันซะเลย แล้วก็ move หมู่บ้านไปอยู่ด้านข้างๆ โดยที่รายละเอียดก็คือสำหรับคนชัยนาทเข้าที่นี่ฟรีตลอดชีพ ขอเพียงว่าคุณอยู่ทะเบียนบ้านที่นี่ เด็กนักเรียนชัยนาทก็คือเข้าฟรี เด็กนักเรียนโรงเรียนอื่นจากที่อื่นนะคะ จังหวัดอื่นเสียครึ่งราคา สำหรับผู้ใหญ่คนไทย 60 บาท แล้วก็ต่างชาติ 150 ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างใน เดี๋ยวไปดูอควาเรียมกันนะคะ บ๊อบ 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 ชื่อบ๊อบเปล่า บ๊อบ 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 ทุกตัวชื่อบ๊อบ
Mirror lights like a city at night. Click, click, pose, yeah, the angle's just
เจอคนสวย คนสวยดูปลาอะไรจ๊ะ ปลาตะเพียน
เปลี่ยน
เธอก้างเยอะใช่ไหม เนื้อเธอจะอร่อยหรือเปล่านะ อันดับแรกก่อนก็คือแม่ฉันอะเขาไม่ค่อยได้มาเที่ยวข้างนอก ทำงานมาทั้งชีวิต อันนี้ปลาอะไรนะ
ผมหัวเหม็น เหม็นเลย
เดชะบุญกูจะบ้า เธอโดนหอมเหรอ
นี่ก็กิน กินนะ
เธอโดนหอมเหรอก็เลยแก้มซ้ำอ่ะ เพราะว่าเธอคือปลาแก้มช้ำ
ปลาบ้า ปลาบ้า
ปลาบ้า ปลาบ้าอยู่ข้างนอกค่ะ
ปลาบ้า
ทำไมแข็งแรงจับใจเดินเก่งเหลือเกิน
มีทั้งบ้านมีทั้งแรดเลย
<laughs> ไหนปลาบ้าเจอแล้ว เจอปลาแรดยัง
เจอแล้ว
เจอปลาแรดด้วย แสดงว่าเราเป็นทั้งปลาบ้าและเราเป็นทั้งปลาแรด
อันบอกไอ้เพื่อนบอกอยู่ข้างนอกบอกปลาบ้ามันอยู่ข้างนอก
ค่ะไม่ได้เป็นปลาช่อนธรรมดานะคะ เป็นปลาช่อนราชนิกูลนะคะ เพราะนี่คือปลาช่อนข้าหลวงค่ะ ขอโทษที ขอโทษทีเขาเป็นราชนิกูลนะคะ ไม่ได้ปลาช่อนธรรมดา ปลาช่อนข้าหลวง นี่ปลาช่อนงูเห่านะคะ อันนี้ดุร้าย ค่อนข้างดุร้าย เป็นปลาช่อนงูเห่า ว้าว อันนี้เราคือ แล้วที่เรากินน่ะ มันก็คืออย่างนี้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่
แล้วเรากินปลาช่อน มาสวนนกเพื่ออะไร
มาสวนนกเพื่อมาดูปลา
นกเพื่อ
ปลายี่สก
Can't dim my shine. Snap that frame, I'm feeling divine. Glow up, glow up, it's my time. World's my runway, watch me climb.
ถึงเวลาออกจากที่ดูปลาไปดูนกบ้าง เดี๋ยว ท่านผู้ว่าจะเสียใจผู้ว่าอุตส่าห์ทำนกไว้ก็ต้องมาดูนกหน่อย ให้มันสมกับเป็นแม่ฉันนี่เอาทำอะไร นี่
สองคน
อ้าว แล้วคือเธอมาเพื่ออะไรอ่ะ เธอเป็นคนล่ำร้องเลยนะว่าเธอจะมาดูนกอ่ะเธอล่ำร้องเลย
ฉันไม่ได้บอกมาดูนกฉันบอกมาสวนนก ฉันบอกมาสวนนกมาถึงสวนนกแล้วไง ฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะมา
วอนเรื่องนี้กับท่านผู้ว่าทีค่ะ ร้อนเชีย จะพูดว่าล่มลื่นก็ไม่ได้ประเด็นคือคนอยากมาคือแม่ฉัน หายไปไหนแล้วเนี่ย หาแม่ก่อนแม่อยู่ไหน กลับบ้าน กูยังไม่เห็นนกสักตัวนอกจากนกยุง
แล้วก็ปลา
แล้วก็ปลากูมาสวนนกเพื่อมาด
ดูปูลา
มาสวนนกเพื่อมาดู
ดูฉลาม
เรามาสวนนกทำไม
มาสวนนกกูไม่ได้บอกว่ากูจะมาดูนก บอกกูจะมาสวนนก
สรุปกลับและ มาสวนนก เพื่อมาดูปลา แล้วก็กลับ งงแท้